ห้าข้อที่เจ้าหนี้ควรรู้ก่อนที่จะให้ลูกหนี้กู้ยืมเงินนะครับ ผมก็เคยทำในส่วนของเรื่องนี้ลงไปใน TikTok แล้วนะฮะ ทีนี้แล้วเนี่ยมาฟังเป็นคลิปกันไว้นะฮะว่าควรมีข้อควรระวังหรือมีข้อที่ควรทำอย่างไรบ้างนะครับ ประการแรกเนี่ยฮะจำไว้นะครับว่าสัญญากู้เนี่ยนะครับต้องลงลายมือชื่อของลูกหนี้นะครับเป็นสำคัญนะฮะ สัญญากู้ลงลายมือชื่อมีพยาน นะหรือตัวเองเนี่ยนะครับเจ้าหนี้เนี่ยลงชื่อลงลายมือกู้เนี่ยนะฮะไม่สำคัญเท่าลายมือชื่อของลูกหนี้นะฮะจำไว้นะครับ การที่จะเอามาเซ็นเองหรือให้คนอื่นเซ็นหรือแบล็งชื่อลูกหนี้ไว้เวลาขึ้นศาลนะครับอาจจะแพ้คดีได้นะเพราะลูกหนี้อาจจะปฏิเสธว่าไม่มีสัญญากู้นะตัวเองไม่ได้ลงลายมือชื่อนะครับอันนี้ระมัดระวังไว้ให้ดี ประการที่สองนะครับถ้าไม่มีสัญญากู้ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับถ้าหากว่าท่านจะฟ้องเนี่ยก็ต้องอ้างพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นหมายความว่าต้องมีหลักฐานแชทนะหลักฐานแชทกู้ยืมเงินนะครับถ้าหากว่าตอนกู้ไม่ได้ทำหลักฐานแชทไว้ก็ท่านก็พิมพ์ทวงเงินไปนะครับตัวยอดหนี้นะครับให้ลูกหนี้ตอบกลับมาด้วยนะไม่ใช่พิมพ์ฝ่ายเดียวนะครับพิมพ์ฝ่ายเดียวเนี่ยนะฮะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังใช้เป็นหลักฐานว่าเป็นสัญญากู้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ระมัดระวังเอาไว้นะครับ ประการที่สามเช็คให้ดีนะครับว่าลูกหนี้มีอะไรให้ยึดบ้างนะครับก่อนที่ท่านจะให้กู้ไปนะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรให้ยึดไม่มีรถไม่มีบ้านไม่มีที่ดินไม่มีหุ้นไม่มีอะไรเลยนะฮะ นี่ก็กลายเป็นศูนย์นะครับอันนี้ระมัดระวังให้ดีนะครับ ก่อนที่จะให้กู้เงินอยู่ในกระเป๋าท่านเช็คดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยออกจากกระเป๋าท่านไปเนี่ยเขาเอาไปใช้สบายใจเฉิบนะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับผม ประการที่สี่ไม่มีสัญญาไม่มีเงินสดมีแค่สลิปโอนหรือโทรไปแล้วอัดเสียงไว้อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับใช้ฟ้องไม่ได้เพราะมันมีจริงๆครับลูกหนี้ที่หัวหมอครับนะเวลาขึ้นศาลไปบอกว่านะฮะไม่มีสัญญากู้นะครับพอไม่มีสัญญากู้สู้คดีมาแบบนี้เนี่ยฮะท่านพิสูจน์ไม่ได้ท่านเป็นโจทก์ท่านต้องพิสูจน์ครับว่ามันเป็นสัญญากู้นะฮะเงินที่โอนไปมันไม่ใช่การให้โดยเสน่หาหรือเป็นเงินการลงทุนหรืออะไรนะฮะเป็นสัญญากู้ต้องมีสัญญานะครับอันนี้ระมัดระวังลูกหนี้ไปสู้คดีให้ดีนะครับมันมีจริงๆครับลูกหนี้หัวหมอนะฮะ ประการที่ห้านะครับ ถ้าลูกหนี้นะฮะมีคนค้ำประกันนะครับมาเซ็นสัญญานะครับถ้าลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยท่านฟ้องคนค้ำประกันได้ครับ ฟ้องคนค้ำประกันเพราะว่าคนค้ำประกันในทางกฎหมายเนี่ยก็คือคนที่นะยินยอมผูกพันตนเข้ามาทำสัญญานะครับแล้วก็ยอมรับว่าจะชำระหนี้นะครับในกรณีที่ลูกหนี้ไม่ชำระนะฮะท่านสามารถฟ้องคนค้ำประกันได้ห้าข้อที่กล่าวมานี้นะครับท่านสามารถเอาไปปรับใช้นะฮะเป็นเจ้าหนี้นะครับมีเงินนะฮะต้องมีสติมีสมองมีปัญญาด้วยนะครับอย่าโดนลูกหนี้หลอกนะครับระมัดระวังให้ดีนะครับมีเงินแล้วต้องมีสติมี ปัญญาด้วยนะครับทำสัญญากันให้รัดกุมนะครับอันนี้จะช่วยท่านได้ในอนาคตนะครับความไว้ใจเนี่ยนะครับไปแพ้ในศาลนะครับมันใช้สู้คดีในศาลไม่ได้นะครับอันนี้ทนายเจเตือนไว้นะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะฮะต้องการฟ้องลูกหนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ